แพทย์เวรปกติเรา แพทย์เวรปกติเราที่อยู่นู่นเนาะ แล้วก็พยาบาลที่รับส่งที่นี่ปกติมีกี่คน
จะมี ER 2
ที่อยู่เวรอ่ะ ER 2
ค่ะ แล้วก็ IPD ตรงเนี้ยจะเป็น แล้วก็มีพยาบาล
แล้วตรง IPD เนี่ย คือตรงเนี้ยคือถ้ามัน 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นปิดเลยมันก็น่าเกลียดไปหน่อย
อ๋อ
อย่างน้อยก็เอามาเผื่อที่แบบเนี้ยไม่ด่วนไม่อะไรก็เอามาช่วยสกรีน
ค่ะก็ประมาณนั้นนะคะอาจารย์ประมาณสักค่ำๆนะคะก็คือพยาบาลเขาจะเป็น on call ก็คือเขาตรวจรักษาได้
เออ
นะคะก็แพทย์จะอยู่ข้างในแต่ถ้าเคสไหนหนักก็คือจะให้แบบ
โอเค
ค่ะ
คนไข้ติดเตียงแล้ว
อันนี้ย้าย refer ไปบางหน้า
หมดแล้วใช่ไหม
คุยกับ
ค่ะ ก็
พี่ประทีปแล้วเนาะว่าช่วงนี้
คุยแล้วค่ะกำลังประสาน refer อยู่ค่ะ
ใช่เพราะว่าเราเดาไม่ได้ไง เดาไม่ได้
ว่าเราชนกเดี๋ยวเราชนกจะมานะ ก็เดี๋ยวรอเราชนกสวัสดีครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะ
อันนี้เป็นท่านรอง
เจอบ่อยนะจิตอาสา
เดี๋ยวไปจิตอาสา
นายแพทย์ก็เป็นจิตอาสา904
ผมเป็นหลักสูตร พื้นฐาน ไม่ได้หลักประจำ
ท่านเป็นรองประธานแล้วนะตอนนี้ <laughs> รองประธานจิตอาสา 904
ไม่รู้ยังไงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวแล้วเรื่องยาเรื่องอะไรไม่มีปัญหาเนาะ
เรื่องยาตอนนี้น้ำยังไม่เข้าค่ะอาจารย์ก็คือคลังยาเสริมกระสอบ
ไม่ใช่แล้วหมายถึงตามหมู่บ้านตามอะไรเนี่ยยังไง
อ๋อไม่เป็นไรครับข้างนอกไม่เป็นไร
รพ.สต.ยัง
ไม่มีอะไรครับ
คือไม่ตัวชาวบ้านอ่ะชาวบ้านที่น้ำเริ่มท่วมแล้วก็เขาออกมาได้ไหม
อันนี้ ครับออกได้ครับเราก็ไปดูครับ
ออกได้
ทีนี้จะมีปัญหาตรงจุดนี้จุดเดียวเพราะว่ารถคลองที่อยู่ด้านหลังก็ขนามคลองพัง
อ๋อ
น้ำเลยทะลักเข้ามา
อ๋อมีปัญหาเพราะกำลังคลองพัง
ถูกครับเพราะตรงนี้ไม่เคยท่วมมา
นั่นน่ะสิเพราะว่าถามปุ๊กอยู่ว่าไม่เคยท่วม
คลองมันพังครับพนาแล้วก็เขาก็ทำพนังกั้นไว้แล้วทีนี้เข้าดี
ก็
น้ำมา
ครับคุณหมอครับตอนนี้สถานการณ์ของโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างแล้ว
น้ำก็ทะลักล้นมาหมด
เราต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการแก้ไขอะไรยังไงหรือเปล่าครับท่านครับ
รับทราบจากท่านผู้ในการโรงพยาบาลนะว่าทางโรงพยาบาลดงเจริญเนี่ยมีน้ำท่วมฉับแต่ตอนเมื่อเช้าเนี่ยก็บอกว่าน้ำยังไม่ได้เข้าตึกท่วมแค่บริเวณพื้นผิวโรงพยาบาลลานจอดรถสนามหญ้านะครับทางโรงพยาบาลก็ได้มีการเตรียมตัว ยกเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญขนยาในพื้นที่สูงแล้วไว้เรียบร้อยแล้วครับคิดว่าในเรื่องของ เวชภัณฑ์ครุภัณฑ์เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร นะแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือว่าตอนนี้ น้ำถ้าไม่มีฝนเพิ่มมาอีกเนี่ยน้ำก็ไม่น่าจะสูงกว่านี้แล้วนะครับส่วนเรื่องบริการก็อาจจะฉุกละหุกหน่อยในเรื่องของการตรวจผู้ป่วยนอกเนี่ยก็จะมีจุดนี้สำหรับที่จะคัดกรองผู้ป่วยที่ไม่รุนแรงก็จะมีทีมแพทย์เจ้าที่เนี่ย ให้บริการการรักษา ตรงนี้จนจบ แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็จะมีรถที่รับส่งเข้าไปในบริเวณตึกตัวอาคาร เพื่อเข้าไปดูแลบนตึก ส่วนถ้าต้องเป็นไข้ในก็จะมีโรงพยาบาลบางมูลนากซึ่งอยู่ห่างไปสัก30 กิโลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่จะช่วยดูแลคนไข้ในนะในเรื่องของระบบบริการเนี่ยเราก็คงพอที่จะดำเนินการรับมือได้ถ้าไม่มีอะไร น้ำไม่หนุนมาอีกเนี่ยก็คิดว่าสัก2-3 วันก็น่าจะเรียบร้อยครับ
เห็นว่ามีการขนย้ายผู้ป่วยด้วยอันนั้นขนทำไม
เห็นว่ามีผู้ป่วยอยู่4ท่านนะที่นอนอยู่เบื้องต้นก็ส่งไปบางมูลนากหมดแล้ว
อ๋อก็คือ
บางมูลนากก็พร้อมรับ
ตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยในอยู่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
รู้ว่ามันร้อนมันร้อนอยู่แล้ว มันร้อนอยู่แล้ว
ครับคุณน้าอยู่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
อยู่บ้านของปลายนา
หมู่ที่
หมู่ที่ 4
ครับวันนี้มาโรงพยาบาล ดงเจริญนี่มาทำอะไรครับผม
จะมาขอใบส่งตัวไปตรวจตาที่พิจิตร
ครับมาถึงก็เห็นน้ำท่วมโรงพยาบาลเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผม น้ำท่วมครั้งเนี้ยนะที่บ้านของคุณน้าเนี่ย ก็ลึกไหมท่วมลึกไหม
ลึก
แล้วก็ที่สวนนาไร่นะฮะท่วมไหมฮะ
ท่วมหมดเลย
ท่วมหมดเลยฮะมีที่นากี่ไร่ครับผม
มันก็หลายหลายร้อยไร่อยู่
ครับผม
ทั้งหมดแล้วนะ
ครับ
ที่หมู่บ้าน
ครับแล้วครั้งเนี้ยเราเสียหายนะฮะที่นาเราเสียหายข้าวเราเสียหายเนี่ยอยากให้ทางรัฐบาลช่วยอะไรบ้างครับ
ก็อยากให้ช่วยพยุงราคาข้าวให้ดีกว่าหน่อยขึ้นอีกหน่อย
อ๋อพยุงให้ราคาสูงขึ้นกันนิดนึงนะครับแล้วก็
จ้ะ มันก็น้ำมันก็ มันเสียน้ำไปแล้วมันก็คงจะไม่ได้ไม่ดีอะ
ครับอยากให้พักหนี้ปลอดดอกเบี้ยไหม
พักไปแล้ว
<laughs> ก็อยากให้พักอีกไหมฮะเพราะว่าเราเดือดร้อนนะฮะ
<laughs> ก็อยากอยู่
อ๋อครับครับครับผม
จ้ะ
ครับชื่อนาอะไรนะอีกทีฮะ
มาลัยพื้นผา
ครับอยู่หมู่ 4
หมู่ 4 ตำบลสำนัก
ตำบลสำนักเนาะ
กิ่ง
จังหวัดพิจิตร
จากกิ่งดงเจริญจ้ะ
อำเภอดงเจริญนะครับจังหวัดพิจิตรเนาะครับผม
จ้ะ